สวัสดีค่ะ 你好ค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้วิชาภาษาจีน เราซื่อหลินจะมาสอนเราเรื่องสีนะคะ สีภาษาจีนพูดว่าเหยียนเซ่อ เหยียนเซ่อ เรามาดูสีที่หนึ่งกันเลยค่ะ สีที่หนึ่งนะคะ สีแดง ภาษาจีนพูดว่าหงเซ่อ หงเซ่อ ต่อมาค่ะ สีเหลืองนะคะ พูดว่าขวางเซ่อ ขวางเซ่อ ต่อมาค่ะ สีฟ้า ภาษาจีนพูดว่า หลานเซ่อ หลานเซ่อ โอเคค่ะ ต่อมาสีเขียว 绿色绿色 ตอนที่เราพูดคำว่า 绿 เราจะห่อลิ้นอยู่ในปากนะคะ 绿色 ต่อมาค่ะ สีสุดท้ายนะคะ สีชมพู ภาษาจีนจะพูดว่า粉红色粉红色 ทีนี้พอเราจำครบทุกคลิปแล้วนะคะ เราจะมาท่องคลิปคำศัพท์กันค่ะ การอัดคลิปท่องคำศัพท์เหมือนเดิมนะคะ เราจะแนะนำตัวเองเป็นอันดับแรก เสร็จแล้วเราค่อยพูดคำศัพท์ หลังจากนั้นเราค่อยพูดคำว่าเซี่ยเซี่ยที่แปลว่าขอบคุณเป็นการจบคลิปนะคะอ่าเดี๋ยวเราลองมาท่องไปพร้อมๆกับเหล่าซือดูอีกหนึ่งรอบนะคะ 大家好，我的名字叫กมลพร ยุววิทยาพานิช今天我来背生词。颜色แปลว่าสี 一红色สีแดง 二黄色สีเหลือง 三蓝色สีฟ้า 四绿色สีเขียว 五粉红色สีชมพู 谢谢 โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ 再见。